ยงไงยปาดาวิปอวอนี่พวิโอเลตเลยปื้อยาเล a p p y เ r t ์เ a ป t วิโ u เล่แคตเกลียขอกาเลอปาเลขาน้า้นยาปะนาะฮกาเวเยเล่เกยถาแ a ปปี้เ r h ์ o u แล้วิทจอาเปยเล่เกลีขอกาเลเต้แฮปปี้เบร์ ขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าอวยพรขอบพระเจ้าอวยพนนรเ,ยพนนเดี๋ยวขอให้อธิษฐานก่อนเบสจาอธิษฐานว่าอะไรครับไม่มีครับเอาม่ขอบคุณแม่เลยครับขอบคุณแม่ครับเดีวขอพระเจ้าอวยพเวรเบสนะคะ<บ>เอา Happy Monday

บูน่าเรามันก็บูนเสจกนเลยที่จิบูเจาเตเียวอสนวิาบทจะบนเรื่อทกงยอยู่อวินะลุยเอจะดขาวปขันนปีละเลยบูเจาเตเียด้เลกพอิสยังมีเร่อตักจ้วิอนนี้ออกคู่กันวิยาป่าิตาโยยังมีโยมีปอนที่พกพกกันนัี่ออกคู่น้องปุทักมามาชื่นยอิสั แลลิชปล่นตาวิที่ขมารียากรุนยะถาอุปภูัแล้วเขียนยถานหาสร้างะครัตอปิสยยกขลเชดชัจุดสลอปุปชิติปัาการยยอรนีคือย่อย้าแผตียธาย่อิขลิตียาริัปปตเรืเลกะอายยทาหนอเนี่ยทราบออุณคยศาออุมามาชิงแต่แต่ยุปิชาจลเลปวิาอุลาเรียวยารุนยศถา นชปีลเยยดานกาปีเวคัสจะเลยรุพอได้ขอายาพุรทอปอยโอนัดชลารยโยนาวิยาปายยดาวิย่อออสชาพ่อตุพกเวลาไมคัสชิชยีจุาพุรทอปอโเวลาวยาปะิยาผละนอกลูาเลปยาปติยาละจูนทัชลายยอติญีเวลาวิยาทานของการปิยาปติยาท pelatu dolapang yicupapa do mon bakca la yu jada yo ai sarga ko tikia khong li hi kirmako opongisol te galili kana chelek api si yo khong nu chelek wa sa chi yim ma yita ja yin ma jelo la be yo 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 khol no chelek api yo tapi hanai khong ko kap ni ma bim ma lo ko yak ka to yik อ่ะอยูเวียก่อนรูปถ่ายของป้าย่ม่อยาฟรีชื่อแม่ถ่ายตัวเดินเราเยอะแม่ก่อนถ่ายรูกเนื้อก็ไปตั้งค่าที่เราปิดวีดีโอแล้วกันถ่ายลูกให้นี่พ่อแม่ที่เลี้ยงผมมาจนโตได้ขนาดนี้ผมขอบคุณพ่อแม่มากครับที่เลี้ยงผมได้มาจนโตขนาดนี้ขอให้พ่อแม่อยู่มีกินมีสุขอยู่นานๆกับพวกผมไปนะครับอมเมืองอมมืองอมมือเอ๊ะ

ปอกอะวเยเลียเขาปสาบุตรช่ม่วัเลี้ยงเขวักเกอเขวักกืบติเต่าเลี้ยงคือกว่าอย่าพอฮะเขวักเกือบสอล้เนี่ติเกจอะไรกาบุชมโย่เลี้ือกว่าอยูาบรเจาไโยเลยงกะรบเออสาหาสละเลชูแพลเราเนี่เดกชคนอาย่แม่เออจีเลยคือกว่าอย่าพูอฮะโย่ปอบอยนี่โย่คุโลุงเลี้ยงติเกจอยู่โย่บุญเจ้าเล